เทศบาลเมืองชัยภูมิเร่งสร้างพื้นที่โซนนิ่งลอยกระทงต้องปลอดภัย เทศบาลเมืองชัยภูมิเร่งปรับสภาพพื้นที่รอบบริเวณสระน้ำสวนสาธารณะเทศบาล ย่านกลางเมืองชัยภูมิ ให้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้เป็นสถานที่ออกมาลอยกระทงได้แบบ New Normal พร้อมเน้น ต้องช่วยกันส่งเสริมวัสดุทำกระทงจากธรรมชาติหากเป็นกระทงทำจากวัสดุกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสายน้ำก็จะไม่ให้นำมาลอยเด็ดขาด โดยจะเปิดให้ลอยกระทงตามประเพณีนี้ได้อีกครั้ง แต่ยังไม่มีการประกวดต่างๆและมหรสพดนตรีแสงสีเสียงและการจุดพลุไฟพเนียง ขออภัยครับ ประเพณีวันลอยกระทงอีกไม่กี่วันที่จะถึงในปีนี้ ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนรัฐบาลได้ผ่อนปรนให้แต่ละจังหวัดจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2564 ได้ ในส่วนของเทศบาลเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิ นายธีวรา วิตนากร นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ ได้เร่งให้เจ้าหน้าที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบสระน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะของเทศบาลเมืองชัยภูมิ โดยการสร้างแพไม้ให้เป็นพื้นที่ลงไปลอยกระทงได้อย่างสะดวกและปลอดภัยรอบสระน้ำ ในตอนค่ำของวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ตามมาตรการความปลอดภัยป้องกันโควิด -19 ไม่มีการจัดงานลอยกระทงที่มีความเสี่ยงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการประกวดต่างๆมหรสพดนตรีที่จะเกิดการรวมกลุ่มรื่นเริงกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงกิจกรรมแสงสีเสียงการจุดพลุไฟพเนียงที่เคยทำมาก็ยังคงไม่ให้จัดในปีนี้ แต่เพื่อเป็นการสืบสานส่งเสริมประเพณีอันดีงามของชาวไทยที่มีมาช้านานที่หายไป ไม่สามารถจัดได้มานานกว่า2 ปีที่ผ่านมา โดยนายธีวราวิตนากร นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิบอกว่า พื้นที่ในบริเวณรอบสระน้ำสวนสาธารณะของเทศบาลเมืองชัยภูมิ จะให้เป็นพื้นที่สำหรับทุกคนมาร่วมลอยกระทงในตอนเย็นวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ได้ โดยมีการเตรียมความพร้อม มาตรการป้องกันโควิด -19 ในจุดนี้สามารถรองรับประชาชนมาลอยกระทงได้ไม่เกิน 1,000 คน โดยจะมีมาตรการปิดทางเข้าออกทั้งหมดให้ประชาชนผ่านเข้าออกทางเดียวพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ร่วม ในงานสาธารณสุขมาดูแลตรวจคัดกรองคนเข้ามาในพื้นที่บริเวณสระน้ำที่จะสามารถมีพื้นที่รองรับได้กว่า 2,600 ตารางเมตรเว้นระยะห่างคนกว่า 1,000 คนได้เป็นอย่างดีไม่ให้ไปสัมผัสใกล้ชิดกัน และหากมีคนจำนวนมากกว่า 1,000 คนก็จะให้รอคิวหมุนเวียนกันเข้ามาในพื้นที่ให้ลอยกระทงได้ ซึ่งจะเป็นมาตรการที่สามารถปิดขออภัยครับ ซึ่งจะเป็นมาตรการที่สามารถเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้มาร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยในวันลอยกระทงแบบ New Normal ประจำปี 2564 นี้ได้ โดยเทศบาลเมืองชัยภูมิได้สร้างพื้นที่สำหรับผู้ที่จะนำกระทงมาลอยกระทงรอบพื้นที่สระน้ำขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองชัยภูมิเพื่อไม่ให้เกิดการแออัดของผู้ที่จะมาลอยกระทง สำหรับ งานลอยกระทงที่นำมาลอยกระทงนี้ขออภัยครับสำหรับกระทงที่นำมาลอยกระทงในครั้งนี้ขอให้เป็นวัสดุจากธรรมชาติที่จะเป็นการส่งเสริมช่วยกันรักษาธรรมชาติและสายน้ำในสวนสาธารณะแห่งนี้ด้วย รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้า ที่จะนำกระทงมาวางขายหรือจำหน่ายก็ต้องให้เป็นการผลิตจากวัสดุธรรมชาติซึ่งหากมีวัสดุที่เป็นโฟมพลาสติกที่เป็นอันตรายต่อการนำไปย่อยสลายยากก็จะไม่ให้นำมาลอยในสระน้ำสวนสาธารณะเทศบาลเมืองชัยภูมินี้ เพื่อช่วยกันชะล้างสิ่งที่ไม่ดีและในปีนี้ โรค โควิด -19 จะได้หายไปจากประเทศไทยโดยเร็ว ให้มากขึ้นในครั้งนี้ด้วย เพื่อช่วยกันชะล้างสิ่งที่ไม่ดีและในปีนี้โดยเฉพาะโรคภัยอย่างโควิด -19 จะได้หายไปจากประเทศไทยโดยเร็วให้มากขึ้นในครั้งนี้ด้วย
รัฐบาลเองก็อนุโลมให้จัดงานได้เนี่ยไม่เกิน 1,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานที่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็คือสระน้ำของเทศบาลเป็นสวนสาธารณะชื่อว่าสวนธรรมะนะครับ ซึ่งประชาชนก็จะใช้ในการออกกำลังกายกันโดยปกติทุกวันนะครับ เราก็จะใช้สระน้ำแห่งนี้นะครับ เป็นที่ลอยกระทง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยเรา ในส่วนของสระน้ำเนี่ยเราจะทำความสะอาดตลิ่งนะครับ แล้วก็ทำท่าน้ำลงไปเพื่อความปลอดภัยของคนลอยกระทงนะฮะเพื่อป้องกันการตกน้ำตกท่าไป ถ้าเกิด ไม่มีท่าน้ำให้ลอยมันก็อันตรายนะครับ ส่วนสระน้ำเองเนี่ยเราก็จะ ทำเป็นกระทงมีแสงสีมีไฟ แล้วก็มีบรรยากาศเพลงลอยกระทงอะไรเป็นเค้าคลอไปเพื่อให้เกิดเป็นบรรยากาศไทยๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนรื่นเริงและมีความสุข โดยวิถีของคนไทยเราที่ไม่ต้องอาศัยการมีคอนเสิร์ตหรือมีการเวทีแสงสีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้งบประมาณก็ไม่มาก
แหนจะลงบ้านบอก
คงจะขอความร่วมมือไปยังลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคณะผู้บริหารนะครับเพื่อนำลง